ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ มีตำรวจมาบริเวณ ตลาดน้อยนะครับ
ไม่มีอะไรมาเล่นเฉยๆ
ครับ มาเล่นเฉยครับ
มาหาผมเลยพี่น้อง
เอาว่า หาในเหรอ คุยกับนาย ถ่ายไกลๆนะครับถ่ายไกล
ดูภาพอย่างเดียวนะคะดูภาพอย่างเดียวเนาะ มาเฉยๆมาเที่ยวมา เห็นยูทูบเบอร์เหงาเลยมาเยี่ยม
ๆก็ยูทูบเบอร์เหงาครับ
อย่างยูทูบเบอร์
ก็เลยมาเยี่ยม
นั่นประจำ
มากลัวยูทูบเบอร์
ถ่ายขออนุญาตถ่ายค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายคนรอ
ได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ
ถ่ายคนรอ
รออยู่บ่ใส่หมวกใส่ได้เนี่ย
รออยู่จ้า
รอค่ะรอมาก
รอครับรอ
คนในเครื่องแบบรอทุกคน
นะครับ เอาถ่ายเราคืนมั่ง
เซลฟี่กับองค์ปู่นะคะ
แวะมาเซลฟี่ตรงองค์ปู่นะครับ ตำรวจ นี่มาเหมาของให้พ่อค้าแม่ค้าบ่ครับเนาะ
มีอะไรด่วนนะครับ
<laughs>
ย้อนแสง
พี่น้องเรา
เห็นอยู่
แมวทองเลยเด้อ
เอาแมวพุ่งเอาแมวพุ่ง
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ มันสีโก้
แน่นเนาะ
แจ้ง
ชื่อ ในใช่ไหม
ครับ
อันนี้เบื้องต้นนะ
เบื้องต้น
ไม่มีอะไรเบื้องต้นนะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เดี๋ยวผู้กองพูด นั่งฟัง อัน พื้นๆนะ มีคลิปเราที่เราลงบอกว่ามีคนแอบถ่ายบ้านหลังคนนะ เขาเลย ไปกล่าวหาเราอยู่ มีไหม วันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเป็นคนที่ไหนไหนก็เลยมาขอดูบัตรประชาชน ผมออกหมายเรียกเรานะ
ออกมาไหนครับ
ผมอาทิตย์หน้า ว่าไอ้อยู่บอกว่าที่ว่าอะไรนะ
ไอ้ที่ผมถ่ายคลิปไปเหรอ
ที่ว่า มีไหมว่า ถ่ายอะไรนะถ่ายรูปบ้านหลังลุงพลนะ ใช่ไหม
หลังบ้าน
อ๋อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี้รับแจ้งแล้วใช่ไหมคะ
หมายเรียก
ผู้กองนะครับ
รอ
รอทำหมายเรียก
ต้องคุยกันก่อน
มาสอบถามหาพี่ใดเนาะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ต้องการทราบข้อมูลเบื้องต้น
คนไป แจ้งไว้นะ
แจ้งไว้
ก็เดี๋ยวค่อยรออ่านสำนวนที่เขาแจ้งมาว่า
เรื่องอะไรเนาะ
ใช่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีอะไรมากแค่พื้นฐานแค่เบื้องต้น
เราขอชื่อที่อยู่อะไร ไป ทำ
ก็คือถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ก็แสดงว่าเขา
อยากรู้ว่านายโพธิเป็นคนที่ไหน เมื่อกี้ขอดูบัตรประชาชนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะเขาน่าจะแจ้งมาเฉพาะชื่อช่อง
ใช่ชื่อช่องบ้านลุงพลเขาก็น่าจะมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ขอบัตรประชาชนไป ประมาณนั้นนะที่ผมเดา
พวกเราก็เป็นกำลังใจให้นายโพธิเหมือนเดิม
ครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้
ก็สู้ๆเนาะ
เอาครับสู้ๆเด้อครับเด้อ ใน ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เรื่องเล็กน้อย
ดีนะมาถึงจุดนี้ผมเข้าใจลุงแล้วล่ะ
ว่ามันเป็นยังไง
เวลามันเจอเรื่องแบบนี้มีพี่น้อง YouTube ให้กำลังใจมัน
มันตื้นตัน
ใช่ใช่ครับผม นี่นะทุกคนก็ให้กำลังใจนะ
สู้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้ว
ที่ผมถ่ายทั่วไปปกติ ที่ผมถ่าย
เป็นคลิปสายตรวจเนาะเลาะทั้งวัน
เดี๋ยวเรารอไอ้นี่ดีกว่า เรารอไป สำนวนที่เขาแจ้งดีกว่าว่าเขา
เขาจะแจ้งข้อหาอะไรเนาะ
ใช่ข้อหาอะไร ตอนนี้เราก็คืออยู่เฉยๆ
ยังพูดอะไรไม่ได้เนาะ ก็ต้องรอดู
เพราะว่าเดี๋ยวคงมีให้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยๆอ่านว่ามันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไง เราค่อยมาแก้ไข
กันทีหลัง นะเราก็จะได้บทเรียนนะว่ายังไงมันถึงไปถึงที่ที่เราไม่อยากไป โอเคตามนั้นนะครับ
ครับผมยังไงก็สู้ๆพี่
เกิดขึ้นนะครับให้ ยูทูบเบอร์ช่อง ด้วยนะครับเพราะว่า
โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของ ตำรวจมาขอ ชื่อที่อยู่นะครับน้องนายนะครับ
หาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับของ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ